สวัสดีครับอยู่กับร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ ก็มีลูกค้าส่งไฟ วงจรไฟท้าย Nmax มานะครับ ก็มาแก้ระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะครับ ก็ นี่นะครับ ผมตัดวงจรเลี้ยวก่อน อ่า ไฟหรี่นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้ว สังเกตนะครับ ข้างล่างจะไม่ติดนะครับ แล้วก็ ไฟเบรกครับ จะเป็นสีแดงนะครับ อ่า ไฟเบรกจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็ร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ หรือ NSZ Racing Shop นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายปกตินะครับ เลี้ยวขวานะครับ อ่าเดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาปกตินะครับ แล้วก็ที่ส่งมาซ่อมก็คือไฟหรี่นะครับ อ่า ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ เป็นไฟเบรกเป็นสีแดงนะครับ อ่า อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ รอส่งกลับนะครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากติดตามผลงาน ร้าน NSZ Racing Shop ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ